หลวงปู่ลุงวัดวรารามแห่งนี้ นั้น การสวดมนต์ไหว้พระนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เขาเรียกว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ คือพระสงฆ์เราบวชเข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่ ไหว้พระสวดมนต์ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ดูแลวัดวาอารามให้สะอาดปฏิบัติหน้าที่ ของเราให้สมบูรณ์เท่าที่เราจะพึงทำได้ ตามเหตุตามปัจจัยที่ควรจะเป็น เพราะเรานั้นมีหน้าที่ในการรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนคือธัมมังสรณังคัจฉามิ เพื่ออะไรเจริญรอยตามพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ฉะนั้นบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติศาสนกิจ ทุกๆวันแบบนี้เนี่ย ย่อมมีพลังย่อมมีอานิสงส์ได้ชื่อว่ารักษาไว้ ซึ่งอายุของพระพุทธศาสนาจากตัวเราเอง ญาติโยม ทุกศรัทธา ก็ต่างมีให้กับวัดวาอารามทุกวัด โดยเฉพาะวัดอำพุวรารามเนี่ยเช้าขึ้นมา พระสงฆ์ต่างทำหน้าที่ บิณฑบาตโปรดสัตว์ ก็มีญาติโยมทุกสายบุญ ให้ความสำคัญให้ความศรัทธา ใส่บาตรกันไม่ใช่น้อย ตัวกับคงกับข้าว ที่ได้รับมาเนี่ยก็จำนวนเป็นจำนวนมาก ถึงต้องนำมาเลี้ยงช่างเลี้ยงคนงาน เลี้ยงญาติโยมที่มาทำที่วัดนี้ได้ ไม่ใช่น้อยบางวันต้องเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลด้วยซ้ำไป ก็คือการแบ่งปัน ฉะนั้นการทำหน้าที่ของพระ สังฆังสรณังคัจฉามิย่อมมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เพื่อทำหน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์ที่สุดที่เราพึงจะทำได้ ส่วนการจะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนตัวเป็นปัจจัยตังที่เราต้อง ทำต้องปฏิบัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ เราจะได้มาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็อานิสงส์นั้น ทำให้ผู้สวดเองผู้ที่ฟังเองก็เกิดความสบายใจ มีอรรถรสในการฟังในการสวดได้สติได้ปัญญาได้ความรู้เป็นการเติมบุญเติมความดีให้กับชีวิตของเราไปทุกวันทุกวัน ชีวิตของเรานั้นถ้าไปเติมบาปหรือเติมที่ไม่ใช่บุญเนี่ยมันจะกระด้าง แต่ถ้าเราเติมบุญบ่อยๆทานศีลภาวนา มันทำให้เราจิตเราละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น และอานิสงส์ก็จะตามคุ้มครองรักษาพวกเรานั่นเองคือให้มีความสุขกายสุขใจ เราจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ จะแคล้วคลาด จากสิ่งที่เป็นอันตราย ชีวิตเรานั้นก็จะอุดมไปด้วยบุญกุศลคุณงามความดีนั่นเองความเจริญ ย่อมมีกับ ผู้ปฏิบัติผู้ฟังผู้ตั้งใจ ฟังธรรม ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจนั่นเองก็ ต่อแต่นี้ไปขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ ฟังคณะสงฆ์ ไหว้พระสวดมนต์ธรรมวันนี้สืบต่อไป โย โสภะคะว อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปัญญาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมมาตังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิหันธมยังตังภะคะวันตังวาจายะอภิภายิตุง ปุพพภาคนนการันเจวะพุทธานุสตินยังจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนปิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติหันธรรมยังพุทธาภิปีติงกโรมะเส พุทธวาระหันต วรตาธิคุณาภิยุตโต โสธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามรังกมลังศิลสาชิเนตัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหาสมิทาโสวะพุทโธเมสามิติสโร พุทโธโทคาสทา จวิทาตาจมิตาสเม พุทธัสสะหังนิยา มิสริรังชีวิตังติทัง วันทันโตหังจริสา มิ พุทธัสเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนวะเตยังสาธุสาสเน พุทธังเนวะธรรมาเนนะยังปุญญาปัสสุตังอิทะ สาเพปิอันตรายาเม มาเหสงตัสสะเตชะสา กายเนวาจายาวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปริคันหตุอัจจยังตังกาลันตาเลสังวริตุงวะทุเต หันธรรมยังธรรมา นุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอภนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิกีติงกโรมาเสสวากขาตถาธิคุณโยภวเสนะเสยโย โยมาคปากปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาริธารี วันทามหังอมรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พุ ติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขาสภาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันติทัง วันทันโตหังจริสา มิ ธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนวะเตยังสัพพุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กาเยนะวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยังตังกาลันตาเรสังวริตงวธัมเม อันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติหันธรรมยังสังฆาภิกีติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาภิยุโต โยธาติโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนาสุสุทัง สังโฆโยสัพพ ปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆโทคาสทาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสา มิ สังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนวะเตยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กาเยนะวาจายะวะเจตสาวาสังเกกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัตยาตัง กาลังกาเลสังวริตุงวะสังเก ที่จบไปนี้คือการสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็น เราต่อไปก็จะเป็นการสวดมนต์ เรียกเจริญพระพุทธมนต์ ก็เป็นบทสำคัญที่ทางวัดใช้อยู่